เดีวันนี้พวกเขาจะพาพวกท่านไปเบ่งบรรยากาศทงไ้ทงนาเพื่อนปับเลี้ยนทงไ้ทงนามาเป็นโคกหนองนาหรือมาเป็นส่วนห้านอาหารส่วนในแคมนาในหนองนาได้ยังไ๋เนาะเดี๋ยวเขาไปเบ่งบรรยากาศนํากันวว่าเพื่อนได้ประปรุงสภาพาจากดินนาของเพื่อนมาเป็นส่วนครึ่งนึงแล้วก็มาเฮ็ดห้านก,กาแฟดื่มน้ําชาดื่มบรรยากาศเบ,บาๆบ,บรรยากาศซิวๆหรือว่าจะดื่ม เล่าดื่มเบียร์ก็ยังได้เนาะอันนี้เป็นบรรยากาศหนึ่งที่ว่าเพิ่นได้จากเห็ดไหยเห็ดนามาหลายปีแล้วก็เลยได้มาปรับปรุงจากถงนาของเพิ่นมาเป็นสวนไม้ไผ่จากสวนไม้ไผ่ก็มาเป็นตู้เป็นเป็นตู้เป็นโต๊ะเ,เป็นตังเพื่อมาให้เป็นบอลนันง่งเล่นแก่แขกไปไทยมาหรือว่าคนมูครูเพิ่นสนิดมิสหายเวลาไปมาก็ได้มาแวะมาชมบรรยากาศเพิ่นก็เลยปิ้งไอเดียมาจาก จากการตูบในน้อยกระท่อมในน้อยกไกยมาเป็นอหานหารพร้อมด้วยหารกาแฟนเนาะครบสูตรครบคูแบบเลยถ้าผู้ใดมักบรรยากาศที่จะส้มธรรมชาติอันนี้เป็นน้ำห้วยธรรมชาติเลยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าฝนยังบบทันตกเถิอช่วงฤรดูแล้งแต่ว่าก็ยังมีน้ําอยู่เนื่องจากว่าเพิ่นมันจะมีน้ําออกบอ่อจากถึงผูพุนมาเนาะจากข้ามไปก็จะมีถงนาถงนาปลาไม่ไพ บรรยากาศน่าฮักน่าฮักหลายแบบเนาะตกแต่งตามสไตล์ที่ว่าเพิ่นมักอะไรก็บ่ได้มีคิดหูแบบอีกอย่างเพิ่นบอกว่ามักใดมีอันไดก็จับมาใส่เลยมีเป็ดมีไก่อยากกินก็สามารถสั่งให้เพิ่นจัดการให้ได้เนาะราะว่าจะมักเป็ดมักไก่มักห่านมักป่าก,ก็มีหรือว่าจะกินรัวผักธรรมชาติก็มีอาหารลดละอาหารลดเลือดหลากหลายเมนูบรรยากาศลมลืนล่นหลังจากปิด ไปล็อกดาวน์ไปก็ได้เปิดมาปกติแล้วซื้อว่าห้านอาหารไซโยห้าอาหารไซโยเมื่อก่อนเพิ่นซื้อห้างอาหารไซโยปัจจุบันนี้เพิ่นซื้อแต่ว่าห้านอาหารมีใสสันแล้เพิ่นได้มีการเปลี่ยนแปลงซื้อนะหนึอหนงอันนี้คือเจ้าของหา้าเนาะเบาหน่อยเจ้าของหา้านเจ้าก็สมบรรยากาศไปน้ำกันเนาะกะบ,บึงธรรมศาสตร์ ที่ผสมผสานธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองและธรรมชาติที่เพิ่นได้ประดับประดาตกแต่งเพิ่นบอกว่าจากหนองนาซีห้าไรมาปรปับปรุงเห็ดสวนครึ่งหนึ่งแล้วก็มาเห็ดห้านนี่ครึ่งหนึ่งยังเหลือประมาณสองไรนี่แหละ mm hmm. เหลือสองไรถ้าหากว่าผู้ใดต้องการที่จะมาพักพรอนข้างคืน mm hmm. เพิ่นก็มีบนผักบนพ่อนข้างคืนแบบอ่า uh, ฟังเสียงจักจัน่นเสียงนกเสียงหนูไแม่งมีห้องต่างๆก็ได้เลย มันก็จะมันมีต้นไม้ไผ่ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดอยากกินนอไม้ไผ่หรือว่านอไม้อื่นๆก็ได้นเนาะมันมีหลากหลายนอไม่อยู่แต่ว่าในพื้นที่บริเวณของดินของเพื่อนเพื่อนจะปลูกไม้ไผ่แล้วก็ปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดแล้วก็รวมทั้งผักที่ว่าทั้งทั้งเป็นสมุนไพรแล้วก็ทั้งเป็นอา,อาหารดีๆต่อสุขภาพก็มีหลากหลายชนิดลกักนาน,นานพันกว่าได้เนาะแล้วก็ที่สําคัญคือผัก ผักไม่ใบยต่างต่างๆเ่านั้นจะเป็นออแกนิกเพิ่นก็นเอาขี้เป็ดขี้ไก่ที่ว่าเพิ่นเลี่ยงนั่นแหละมาใส่ หรือว่าถ้าหากผู้ใดบ่ามากักเบื่องธรมรมชาติก็มาเบิ่งดอกไม้เนาะดอกไม้ที่เ,เพิ่นปลูกไว้ก็งามพอสมควรมีดอกอาดาวเฮืองถ้าหากว่าผู้ใดต้องการจะซื้อดอกดาวเฮืองเพิ่นก็นกนสามารถขายให้หรือว่าถ้าจะบิแบงเอาไปเล็กๆน้อยเพิ่นก็นกนมีให้หรือว่าจะมานาาั낭ไทยโูปสมบรรยากาศปิกนิกก็สามารถมาได้เนาะบรรยากาศก็คล้ายๆกับปิกนิกนี่แหละถ้าหากว่ามาแบบครอบครัวหรือมาแบบชวนตัวเพิ่นก็มีตูบมี มีตูบมีสถานที่จัดถ้าจะจัดเป็นงานเลี้ยงสร้างสรรค์กับบรรจุได้คิดว่าหลายกว่า30-50คนนี้น่าจะได้ยเนาะคนมีอันตูบแล้วก็มีสถานที่ไปจัดปาร์ตี้หรือว่าผู้ใดจะมาเหตุกิจกรรมตั้งตั้งแคมป์นอนกลางเต้นซุมลิซุมวิวสามารถมานอนได้เส้นทางอยู่ทางบ้านานา,ายงงนางเมืองนาไซทองแขวงนครหลวงเวียงจัน์นี่แหะจาก ถ้าจากดุงโดกไปก็ใช้เวลาขึ้นทางด่วนไปแล้วก็ออกจากทางด่วนทีบ้านนาซอนเนาะออกจากถนนบ้านนาซอนถ้ารถตู้ไปก็ประมาณ12,000กีบหรือว่าหา14,000กิบค่าทางด่วนจากทางด่วนเข้าไปบ้านก็ใช้เวลาประมาณ10นาทีก็ฮอดสถานที่เป็นอยู่อยู่บ้านนายางอยู่ทั้งหลังของบ้านนายยางเลยก็ว่าได้ ก็สามารถอ่ามันมีแต่ห้านเดียวเนาะห้านมีใส่ถาไปแถวนั้นก็สามารถถามได้เนาะประตูทางเข้าจะมีป้ายบอกว่าไปห้านอาหารไซโยนะผนบอกก็ขอเชิญถ้าผู้ใดต้องการพักพรที่ว่าบุอยากไปไก่บุอยากพาครอบครัวไปไก่ก็สามารถไปแวะไปอุดหนุนเพลินได้บรรยากาศกักบฟาร์มนี่ถ้าเด็กน้อยที่มักติกเบ็ดติกปาเพิ่นก็มีเบ็ดให้ติกฟรีเนาะโดยบริจาคเงินบริจาค ครับเามีการตึกเบ็ดก็มีการเก็บกระดุ้งมีอย่างหานอหานอก็สามารถไปหานอแล้วก็มาเกงกินเองได้การถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเป็นอีกโมเมนต,ต์หนึ่งที่ท่านจะสามารถ,ถาาพท้าครอบครัวไปผักพรอนหรือไปเห็ดกิจกรรมครอบครัวก็วได้เนาะปลูกผักหักนอหรือว่าจะไปดำนาอย่างกระเพิ่นก็มีกิจกรรมเหล่านี้ให้โดยที่ว่าว่าได้มีราคาเพิ่มเติมนอกจากผลกระไจลยแต่ค่าอาหารเท่านั้นเนาะหรือว่าเด็กน้อยอยากไปเบิงเป็ดร้อยน้ำก็มี บมมีปัญหาแทนเด้ความจริงอันนี้ก็เป็นเพื่อนกันเป็นมูเป็นครูของข้าพเจ้านี่แหละก็บ่ได้มีส่วนห่วมธุรกิจยังนําเพื่อนออก่าคาพระเจ้าไปก็เห็นบรรยากาศมันลมลื่นเย็นสบายใจสบายกายแล้วก็สบายตาเหมาะแก่การพักผ่อนจะเอาเสื้อเอาหมอนไปก็น,นอนพักผ่อนได้สบายเลยหรือว่าจะไปนั่งข้าพเจ้าก็ได้พาลูกไปออก ไปเหตุกิจกรรมส่วนหนึ่งแล้วจากนั้นเพื่อนก็ได้เหตุเวียกบ้านอยู่หันเลยก็เห็นว่าบรรยากาศล่มรื่อนเย็นดี เนะสุดท้ายนอกจากเบึงบรรยากาศแล้วก็อย่าลืมกดเลิบกดไลค์กด Subscribe เป็นกําลังใจให้แก่ยาราพเจ้าด้ยด้อขอขอ,ขอบใจทุกคนที่ได้เข้ามาแวะมาชมในคลิปนี้ขอขอบใจ See you next station